สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับ หัวจะเลิกงานมาเมื่อกี้นี่น้องบอกว่าเจอหั่งมิ่มมาสั่น มิ่มก็คือผึ้งเนาะผึ้งตัวน้อยๆโอ้นอยู่ทางบน
นี่
น้องก็รออยู่ครับเดี๋ยว ให้เซียนติ๊กคือเอาครับ เซียนติ๊กล่าทุกอย่างครับ โอ้ มือฉมังครับเรื่องทำลายเขาให้บอกเขา <laughs> เขาว่ากิ่งบักซีดาซ้ำนี่ก้อยนี่แต่หาเอาขวานมาครับ
มีบักนาว
มันมีมีดครับ
โอ้โหนี่ก็คือ ห้างของมันครับพี่น้องโอ้โหห้างใหญ่เติบอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวจีซูมเข้าไปเนาะบ่กล้าเข้าใกล้
มึงไปฟัง
โอ้คืออยู่ต้วน
อุ้ยหนูมาตัด
เอาตัดสิ
ไม่
เกียงกันแล้วครับ <laughs> ตัดกิ่งออกว่าท่าน
ตัดบ่เป็น
เคลียร์พื้นที่
หนูจะ อันนี้ให้
โอ้ทางพุ่นจะจุดไฟ
ก็เหี้ยงอ่ะ โอ้ เอามึงเอามันแตกเลยนั่นน่ะ อีลาอีก
จุดครับ
พอแล้ว
กากมะพร้าวแค่นี้พ่ออยู่บ่
พอ
พ่ออยู่เซียนติกว่าพ่อก็คือพ่อ
เดี๋ยวมาดิ
ผมขออนุญาตถอยออกมาก่อน
ไปดิ มันต้องชุดแล้ว
ว่าจะเลิกงานมาเมื่อกี้นี่ ว่าเจอสองหั่งคุณว่าสั่น
ยังเดี๋ยวค่อยไปเอาพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหั่งนี้ก่อนนะหั่งนี้อยู่ไกลครับ
ขึ้นมากก็เจอเลยพี่น้อง
แมนครับ
ใครตาบอดก็บ่เจอแล้วครับ
<laughs> เหมือนวาอายเนาะ โอ้ควนแค่นี้เก่าได้เนาะครับ
เอาได้ครับ
อันนี้ก็เป็นปลาบักนาวดอก ปลาบักนาวมีบักซิดานำ
เปลี่ยนไปจับไม่จับ
เอาแล้วครับขวนของเขา
อย่าจับนะ
หมอบกัน <laughs> ขออนุญาตซูมนะครับภาพอาจจะว่า smooth เท่าไหร่ครับเพราะว่า ผมจะค่อยๆซูมเข้าไป ทีมงาน
นี่มึงจับจริงอยู่นะ นี่ กูจะไปฟันทางโน้นจับ
โอ้เขาได้ปรึกษาหารือกัน
หามให้ล้นนะ
คนหนึ่งจับคนหนึ่งฟัน
หามให้ล้นนะ
ล้นเลยพี่กิ่งมันหน่อย
เอาจับ จับแน่น
เหมือนจะบอมีความเข้าใจกัน
กิ่งมันน้อย
ๆยกไว้นั่นแหละบ่ล้นหรอกยกไว้
เริ่มซับแล้วครับโอ้ ขาดแล้วมั้ง โอ้กิ่งหน่อยดีครับพี่น้อง กิ่งน้อยหนึ่ง
จะให้มันแตกนะ
นี่บ่แม่นหยังครับหนาม <laughs> อันนี้ระดับเซียนนะ ล่านมานักต่อนักแล้ว บักหนึ่งก็ห่วงดับไฟที่แง่ตีนเข้าไปนั่นดับไฟได้ <laughs> เขาเป็นคนที่แบบย่านไฟคักน้องฟิล์มนี่ โอ้โห นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งลัง
หักใหม่มาดิ
เสียงมันพี่น้อง
หัวน้ำหวานไงปะ
ใหญ่พี่น้อง
ไงครับ
โอ้ใหญ่อยู่เนาะ เคลียร์แล้วครับ เนาะ
แม่งมีแม่ง
อันนี้ก็ ปล่อยให้เขาไปเฮ็ดหั่งหมองไม้ครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เนาะ
เอาไปเบิ่งไกลๆครับ
นี่ อันนี้ก็เคลียร์ตัวออกเนาะให้เขาไปเฮ็ดห้างหมองไม้
จับไฟยัง
บ่ทำลายกันครับบ่ทำลายกัน เฮาแค่มาหากินครับ โอ้โหน้ำผึ้งแท้ บ่แม่นจาก
100%
<laughs> 100% บ่แม่นจากสวนลำไยนะครับ จากสวนมะนาว
สวนน้อง
<laughs> น้ำมันจะบ่เปรี้ยวบ่หมอ
จักแล้ว
นี่ครับน้ำไหลหรอ
ปกติซื้อกันนี่ น้ำผึ้งแท้จากสวนลำไยว่าติ อันนี้จากสวนมะนาวเนาะมันก็จิเปรี้ยวนั่นแหล้ว
แพงหายาก
หายาก <laughs>
ไป เรียบร้อยหนึ่งรังค่อยไปตัดที่บ้าน
เรียบร้อยโอ้โห อันนี้เอาไว้ก่อน เบิ่งพี่น้องเอ้ยห้างบักใหญ่เลย เทียบกับฝ่ามือนะ
โอ้ง่ายๆครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ห้างที่แล้วครับอยู่ในป่าบักนาวครับ ห้างนี้อยู่กับป่ากล้วย <laughs> แถวนี้ก็มีแต่ต้นกล้วยไปเบิดครับ โอ้โหเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่า สิเป็นยังไง ห้างใหญ่บ่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นห้างที่สองนะ
เอาแหมาวานเถอะวะ
ได้เนาะห้างมันโอ้นี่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 
กล้วยชุบกล้วยชุบกล้วย
สังเกตสังเกตสังเกตทุกคนสังเกต
ซูมเข้าไปเขาดู
นี่เห็นบ่พี่น้องโอ้มันบ่โฟกัสเนาะ
ดังคือ
มัน ไกลกว่านี้กับที่อันนี้แหละล่ะนี่เห็นอยู่เนาะ อยู่กับโคนกล้วยมันอยู่กับ
ต้นกระถิน
ต้นกระถิน
หางไหมฟิล์มเอาไหมเอาเลย
โอ้โห
หางเลย
ต้นกระถินซ้ำนี่โป้มือซ้ำเก้านั่นแหละ
ทางไง
หางออกดี
ตอนนี้
แล้วกูล่นคนเดี๋ยวเพิ่ง
เซียนติ๊กกับน้องฟิล์มก็กำลังปรึกษาหารือ
นี่ว่าเป็นนะ
หางลุด
มาครับ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เอาละครับ
มันบ่ติดคนมันบ่ใหญ่ติดมัน
อันนี้เขาก็เอาขวนใส่ครับให้มันเมาเนาะ
ให้มันหดตัว
โอ้โหน้ำมักจับปากเลย
มันจะบ่ค่อยสนใจคนนะครับมันจะสนใจห้างมัน
ครับ มันสมัคร
ก็ งานหน่อย
เขาก็ใส่ขวนเพื่อป้องกัน
อันตรายนะ
อันตรายแล้วก็การบินของมัน
ความปลอดภัยของตัวเอง
ฝูงบินมันก็จะขึ้นบินมาได้ครับ เนื่องจากมีหมอกหนาพันนะ เว้าไปทั่ว
หมอกปกคลุมพื้นที่
หมอกปกคลุมทุกหนแห่ง <laughs> ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ ประมาณ5 โมงกว่าเห็นจะได้
หางเอาดี
มุมนี้อาจจะเห็นบ่ค่อยคักครับ
ใส่มารับ
มุมนี้เห็นบ่คักกว่าอีก นี่เนาะโอ้
เดี๋ยวให้น้องฟิล์มค้างดีๆครับ
เดี๋ยวถางก่อน
ทักใส่ตัวกระทิน
โอ้นั่น ห้างใหญ่กว่าอันที่แล้วอีกครับพี่น้อง
แต่หัวหน่อย
หัวน้ำหวานมือหน่อยกว่า
หัวมันสั่น
อาจจะเป็นเพราะพื้นที่ท่อม
เบาๆเบาๆ
นั่นครับเริ่มเห็นห้างแล้วเนาะสีทองๆเลยครับ โอ้กล่องโฟกัสบ่ได้เนาะ นั่นครับ
ฟันตรงนี้ปะ
ตัดก็คือต้องตัดต้นกระถินออกเลย มันก็เริ่มแตกห้างออกมาแล้วครับ
นอกจากผมไม่ฟันมัน
เนื่องจากมันไปฟันถึก ที่แรกก็กะว่าจะถาง
บ่ไหวบ่ไหว
โอ้โห
บ่ต้องล็อก
เดี๋ยวมาดูเนาะการทำงานของพวกเขาผมจะเว่าๆครับ
ไปทั้งส่วนเลยบอก
เอาเลยทั้งต้น ไปเอาอะไรนี่
เฮ้ย
โอ้
อีมือ
ที
เออย้อนหยังครับ
มองเห็น
ไฟลนกู
ไฟต่ำมือ
โอ้ย
โอ้บ่มีใครเฮ็ดทั้งนั้น
โทษโทษโทษ
เฮ็ดกันเอง
ตายแล้วบัตรเจนง
เรียบร้อยแล้วครับ
มันลังมันจะรุดเลย
เอาไปใช่
เขาก็จะทำการเอาออกมา
วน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 
โอ้ห้างจะหักเด้อห้างจะขาด
มันเป็นอะไร
วนวนวน
โอ้หัวน้ำหวานหน่อยเดี๋ยวนึงพี่น้องเอ้ยห้างนี่
วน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 
คาถาเขาครับ
ตัวแยกข้างครับ
ต้องเอาห้างออกก่อนเนาะ บางสันเดี๋ยวลน มันจะเปื้อนมันจะไม่ได้กินนะ กับรังมันก็มีตัวอ่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำหวานนะ ห้างใหญ่ก็จริงพี่น้องแต่น้ำหวานเนี่ยมันจะอยู่ส่วนหัวของมัน
น้ำหวานหน่อย
เขาเอิ้นหัวน้ำหวาน นี่ล่ะมันจะมีแค่นี้ล่ะ บางห้างก็ใหญ่บางห้างก็น้อย แล้วแต่นะครับแล้วแต่ห้างผึ่ง
สายหัวไป
บ่แม่นผึ่งว่าพิษมิ่มอันนี้มิ่ม
นี่ เว้ย ไงจะห่างเลยนี่
เนี่ยเดี๋ยว
หัวบ่มีเลย
ยังมีน้ำอยู่ปะ
นี่อยู่ครับ
มีน้ำหวานยังอยู่เนาะ บางเทื่อเฮาเอาซ่านะครับเฮามากวนมันโดนๆเฮาเอาซ่าห้างมันแตกแล้วมันก็สิดูดน้ำหวานหนีไปเรื่อย
เนี่ย
บางเทื่อกว่าจะเอาแล้วนี่ก็โอ้โหน้ำหวานแทบบ่เหลือแล้วครับ ได้ยำกินห้างมันซื่อๆ เดี๋ยวผมขอไปทางสะดวกสะดวกก่อนสิตกคลอง
เว้ยมันห่างนะครับนี่ บ่มี
น่ะมันเริ่มห่างแล้วจังหวะเด้อ
หู มันดูดออกหมดนะ
มันเอาออกไปละมันจะเป็นหูทางหูตันเนี่ยก็คือในช่อง
น้ำหวานน้ำหวานเยอะ
ในช่องนั้นคือมีน้ำหวานอยู่มันยังเก็บน้ำหวานอยู่
สู่ห้างแรกไปเลยครับห้างแรกดีกว่า
ถ้า เมียนห้างแหลก
ทางนี้ใหญ่แต่บ่มีน้ำหวาน
ได้เบิ่งห้างมันวะ คุณน่าห้างใหญ่กว่าหนามันอีก
นี่ จังสี่ครับ
โอ้ กัดกินไป
นี่หวานนี่น้ำหวาน
กินยังกินขี้เพิงมันบ่
ไปครับ
ไปครับ
รังใหญ่จากน้ำไม่มีอันนี้ไม่เอานะ
สรุปมือนี้ครับเขาก็ได้
นี่
มิ่มจาก
สองห้าง
2 ลังจาก ป่ามะนาว1 ลังจากป่ากล้วยอีก1 ลัง
พาไปเบิ่งอยู่บ้านครับว่ามันจะได้หลายบ่
ไปเบิ่งครับ
ผลงานได้ครับ
ผลงานครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานของเรา หั่งมิ่ม ได้เบิ่งขอเบิ่งน้ำหวานหน่อยป๊าดพี่น้ำหวานพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่
เดี๋ยวตักให้เบิ่ง
จากลูกไก่เอ้ยหยอกครับ
ตัก อุ้
อุ้
ย
ย
เบิ่งด้วยกัน
เยี่ยมเยี่ยมอุ้
ป๊าดนี่ น้ำผึ้งเทนะ
ย
แต่บางคนเขาจะไปกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องแต่เฮาบ่
โอ้คุณน่ะ
ปานนั้น
เป็นบัวเลยพี่น้องเอ้ยน้ำผึ้ง
บ่น้ำมัน <laughs> นี่กินร่างมันได้พี่ละ
กินหั่งมันพร้อม
คำเดียวรู้เรื่อง
อุ้ยขี่มันเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เยี่ยมเป็นไรกี่ดอก
สุดยอด
จิ้มตัวอ่อนให้เขาเบิ่งดู
เอาตัวอ่อนจิ้มน้ำผึ้งด้วยตัวอ่อนจิ้มน้ำผึ้งดู
โอ้ย บีเอา
บิ <laughs> เขาไม่ได้บิเขาเจาะ
เจาะ
เอาอีกแล้ว
เขาไม่ได้เจาะเขาซีรู
<laughs> เอาได้ง่ายไปแล้วอีพอ คำบักเอฟนะครับคำบักเอฟคำโอโอ
คำโอโอคำโอโอ
โอ้จับยาก
โอโออะไรวะเนี่ย
โอ้โห จับถ้าแปะมันเอาได
เดี๋ยวมันกินได้ป่ะพี่
กินได้
้ จัวโอ้ย <laughs> ก็ตัวมันก็จิเขาเอื้อนมา
ลูก
ลูกมันก็ลูกมันก็จะเป็นขึ้นนมครับพี่น้อง
มัน
มันพี่น้อง
ช่วงนี้ก็เป็น เดือนมีนาคม
ฤดูกาล กำลังหาครับ
จะเป็นฤดูกาลมันนั่นแหละครับ
นี่พี่น้องนี่อันเหลืองเหลืองสมๆกับขี้มัน
เดี๋ยวเมื่อใดเจอผึ้งเดี๋ยวพาไปดู
เหลืองเหลืองสมๆกับขี้มันเด้อพี่น้อง
เข้าไปเจอห้างเพิงมาอยู่บักเอฟเลยพี่น้องแต่ยังทายไปได้ตอนนี้
ผึ่งหลวง
บักใหญ่เลย เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยครับที่เป็นยังไงห้างผึ้งห้างนั้นเฮาเจียวจังไดแต่ห้างนั้นอยู่สูงครับ อยู่บักสูงเลย จังสั้นกัด
เป็นไง มื้อนี้
ขอ
จบซ้ำนี้ก็เนาะ
ครับ
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ให้ผมได้ด้วยครับ แล้วกดกระดิ่งนะครับ เป็นตอนสุดท้ายครับ
โอ้เว้าลิ้นพันกันไปเบิด <laughs> สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนครับ
คำสุดท้ายครับ
ป๊าบสุดยอดไปสวัสดีครับ